อ่ะแล้วก็อยากจะมาเป็นสกู๊ปสั้นๆวันนี้นะครับ ก็เกริ่นไว้นะครับคุณแดเนียล คาเนแมนนะครับเป็นลูกครึ่งสหรัฐอิสราเอลนะครับก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาเพิ่งเสียชีวิตไปนะครับในวัย 90 ปี คนนี้เนี่ย เป็นนัก จิตวิทยา แล้วก็นักเศรษฐศาสตร์ที่คิดค้นทฤษฎีที่ปัจจุบันเนี่ยถูกเอามาใช้กันในเรียกว่าศาสตร์แบบ behavioral finance หรือ behavioral economics เนี่ยกันค่อนข้างเยอะ เพราะว่าผมจะบอกว่าจริงๆในถ้าทฤษฎีดั้งๆเดิมๆนะครับของทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาจะชอบตั้งสมมุติฐานว่ามนุษย์เราเนี่ยประชาชนเนี่ยจะคิดอย่าง
มีเหตุผล
มีเหตุมีผลครับจะตัดสินใจอย่างมีเหตุผลแบบแล้วก็มีข้อมูลที่เพียบพร้อมแล้วก็สมมุติเวลารัฐบาลเนี่ยจะวางนโยบายอะไรไปเนี่ยเขาจะ assume ว่าประชาชนเนี่ยจะรับรู้ข้อมูลนี้แล้วก็ตัดสินใจโดยมีเหตุผลเพื่อหาผลประโยชน์สูงสุดเข้าตัวเองแต่คุณแดเนียลเนี่ยเป็นคนที่ชี้นะครับว่าเฮ้ยมนุษย์เราเนี่ย ไม่ได้มีเหตุผลตลอดเวลาแล้วก็ค่อนข้างเอียงไปทาง irrational หรือค่อนข้างเอียงไปทางแบบค่อนข้างไม่ค่อยมีเหตุผลซะด้วยซ้ำนะครับก็เลยซึ่งไอ้ความไม่มีเหตุผลของสมองเราเนี่ยครับมันเหมือนกับกับดักไม่ว่าจะในเรื่องการใช้ชีวิตโดยปกติเนี่ยหรือในเรื่องการลงทุนเองก็ตามเนี่ยทำให้เราตัดสินใจพลาดเกี่ยวกับการลงทุน ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นคนจำนวนมากเลยแหละคือถ้าเราไม่รู้เนี่ยว่าในสมองเราเนี่ยมันเหมือนมันมีหลุมอะไรอยู่บ้างเนี่ยเราก็อาจจะพลาดมาหลายครั้งนะครับ อย่างอันนี้เป็น quote ที่ผมค่อนข้างชอบนะเพราะเคยพูดไว้ว่า ภาษาอังกฤษก่อนแล้วกัน we are blind to our blindness แล้วก็ we have very little idea of how little we know ก็คือเราไม่รู้นะครับว่าเรากำลังตาบอดอยู่ เรารู้น้อยมากว่าเรารู้น้อยเท่าไหร่ นะครับเราแบบสมองเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รู้ว่าเรารู้น้อยจริงๆขนาดไหนนะครับอย่างแบบโอ้ถ้าย้อนกลับไปแบบ ปรัชญาหน่อยนะเก่าๆหน่อยก็จะมีแบบโค้ดแบบ ยิ่งฉลาดเนี่ยคุณจะยิ่งรู้ว่าแบบคุณไม่รู้อะไรเลยนะครับอันนั้นก็เป็นโค้ดของคุณแดเนียลนะครับ อย่างที่1เนี่ยคุณแดเนียลเนี่ยเขาเขียนหนังสือเล่มหนึ่งนะครับชื่อว่า Thinking Fast and Slow ก็จะมีแบบหลักแนวคิดทางเชิงจิตวิทยาเงี้ยครับว่า เล่มนี้เนี่ยดังมากแล้วก็ไอเดียหลักๆของเล่มนี้เนี่ยเลยเนี่ยคือเขาบอกว่าสมองของเราเนี่ยครับมี2ระบบ อย่างแรกเนี่ยคือระบบที่1ละกันก็คือเป็นระบบคิดเร็วแล้วระบบที่2เนี่ยเป็นระบบคิดช้าลงมาอันนี้เนี่ยถ้ารู้แล้วเนี่ยว่าสมองเรามีทั้ง2ระบบเนี่ยจริงๆระบบที่1เนี่ยคือเราจะใช้มันบ่อยนะครับเป็นพวก เป็นการคิดตามสัญชาตญาณคิดตามอารมณ์ความรู้สึกณขณะนั้นซึ่งระบบที่1เนี่ยครับมันเสี่ยงต่อความผิดพลาดเสี่ยงต่อกับดักทางความคิดในสมองเราโดยไม่รู้ตัวจริงๆพอเรารู้อย่างนี้เนี่ยเวลาเราจะตัดสินใจอะไรสำคัญเนี่ยอาจจะต้องลอง หายใจเข้าลึกๆลองคิดดูอาจจะต้องลองเอาข้อมูลอะไรเนี่ยมาเทียบ ให้เห็นชัดๆเจนๆดูนะครับเพราะอย่างผมเองเนี่ยก็เป็นก็คือสมมุติเวลาได้ข้อมูลอะไรมาเนี่ยเราก็จะชอบคิดแบบกะๆเอาไอ้นี่บวกไอ้นี่บวกไอ้เนี่ยได้ประมาณนี้แบบในหัวมาแต่ถ้าลองไปคิดจริงๆเนี่ยเอาตัวเลขมาเรียงๆกันดูจริงๆเนี่ยมันอาจจะได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวจะบอกกันว่าไอ้ความผิดพลาดเนี่ยครับ System 1เนี่ยเรามักจะคิดอะไรผิดพลาดไปบ้าง อย่างแรกนะครับเรียกว่าอันนี้เป็นทฤษฎี prospect theory หรือทฤษฎีความคาดหวัง ก็คือเขาบอกว่าคนเราเนี่ยจะกลัว ความสูญเสีย มากกว่า โอกาสในการทำกำไรในปริมาณเงินที่เท่ากันนะครับคือ เราจะรู้สึกเสียดายเงินง่ายมากกว่าคือถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยสมมติเสียเงิน100บาทกับได้เงิน100บาทเนี่ยเราจะเสียใจกับการเสียเงิน100มากกว่าความรู้สึกดีใจที่จะได้เงิน100นะครับถ้าลองคิดเร็วๆนะครับถ้าผมถามคุณผู้ชมเนี่ยว่า สมมุติมีเกมนึงให้เล่นครับคุณไบร์ท ให้เลือกระหว่าง ถ้าเลือกเล่นนะครับคุณจะได้เลือกกล่อง2กล่องกล่องนึงเปิดขึ้นมาเนี่ยได้เงิน100บาท อีกกล่องนึงถ้าเปิดขึ้นมาโดนเนี่ยเสียเงิน50บาทจะเล่นเกมนี้ไหมครับ
ก็ต้องเล่นครับเพราะ pay off มันถ้าเกิด chance เท่ากันนะแล้วก็เป็น
อ่า อ่า
random เท่ากันด้วยเนี่ย
อืม
ก็เล่นฮะ
แสดงว่านี้เนี่ยคำนวณโอกาสกับ Pay off ออกมาเนี่ยเร็วได้ดีแต่จริงๆเขาบอกว่าถ้าถามแบบไวๆถามใครก็ได้นะครับ ถ้าคิดตัวเลขออกมา final ออกมาไม่ทันเนี่ย คนอาจจะตอบไม่เล่นครับเสียดายเงินครับเดี๋ยวเปิด50เสียตังค์ไม่อยากเสียครับก็เลยแต่จริงๆไอ้เกมเนี้ยถ้าเราคำนวณออกมาดูอย่างที่บอกครับ Pay off จริงๆเนี่ยมันคือออกมาเป็นบวกก็คือ25บาท จริงๆเวลาการลงทุนหลายๆอย่างเนี่ย <coughs> ถ้าเราดู risk reward เนี่ยมันก็จะออกมาบางทีเนี่ยมันคือถ้าเราใช้ความรู้สึกเนี่ยมันอาจจะออกมาไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเราลองคำนวณดูจริงๆเนี่ยตรงเนี้ยมันอาจจะมีโอกาสการลงทุนที่ จริงๆแล้วมันน่าสนใจนะแล้วก็ อันเนี้ยโอกาสไอ้ prospect theory เนี่ยผมว่ามันอธิบายเรื่องที่ทำให้นักลงทุนขายหมูกันบ่อยๆครับ
อืม
คือง่ายมากคือเวลาสมมุติเราถือหุ้นหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอย่างนะพอมันเริ่มกำไรเนี่ย เราจะเริ่มอยากขายแล้วเป็นกันทุกคนครับเพราะว่าเราจะกลัวความสูญเสียอย่างที่ผมบอกไปสมมุติมันกำไรมาแล้ว 10% เนี่ย ถ้าอยู่ๆมันลบไป 5% เนี่ยโอ้โฮเรากลัวเราแบบขอล็อก profit ณตอนนี้เอาไว้ก่อนนะครับ
อันนี้ไม่ได้กลัวสูญเสียแล้วแต่ว่ากลัวกำไรหายใช่ไหม
พอ <coughs> อันเนี้ยก็เป็นในทฤษฎีเหมือนกันพอแบบ
ก็เป็นความสูญเสียอย่างหนึ่ง
เราโยงว่าไอ้เงินตรงนั้นนะครับกำไรเนี่ยมันกลายเป็นของเราแล้วเนี่ยสมมุติเล่นเกมแข่งในตามทีวีครับแบบสมมุติ ตอนเนี้ยคุณได้เงินรางวัล10,000บาทแล้วถ้าคุณเล่นต่อมีโอกาสได้อีก10,000แต่ถ้าคุณแพ้เสียหมดเลยเนี่ย มันก็มีโอกาสที่แบบโอ้โฮรู้สึกว่า10,000เนี่ยมันเป็นเงินเราแล้วอะใช่ไหมแบบถือมากำไร10%เนี่ยเหมือนเป็นเงินเราแล้วแต่ถ้าเราเล่นต่อก็คือถือหุ้นต่อเนี่ยมีโอกาสที่มันจะลบนะครับอันเนี้ยก็ต้องระวังว่า มันเป็นกับดักหลุมหนึ่งที่ทำให้เราขายหมูได้ง่ายนะครับ อันนี้อันที่2นะครับก็คือเรื่องของ เรียกว่า Halo Effect นะครับ Halo นี่เป็นศัพท์แปลว่าเอาตรงๆแปลว่าวงแหวนบนหัวครับวงแหวน Halo มันเขาไว้พูดถึง เรื่องว่าแบบเวลาเราชอบใครเนี่ยแล้ว เรารู้สึกเหมือนกับคนคนนั้นเนี่ยโอ้โฮมันเป็นเหมือนคล้ายๆเทวดาโดยไม่รู้ตัวสมมุติไปฟังนักวิเคราะห์
อืม
ใครสักคนเนี่ยรู้สึกว่าสมมุติเขากำลังพูดถึงเรื่อง industry หนึ่งที่เขาเชี่ยวชาญมากเนี่ย โอ้โฮเรารู้สึกเขาเก่งมากเราก็เชื่อ แต่ไปๆมาเดือนหนึ่งต่อมาเนี่ยฟังคนเนี้ยเขาพูดเรื่องอื่นอาจจะไม่ใช่เรื่องการลงทุนก็ได้เรื่องอะไรก็ได้ครับแต่เราก็มีโอกาสที่จะเชื่อเขาเพราะเรารู้สึกว่าคนนี้เก่ง ไม่ว่าเขาจะพูดเรื่องอะไรเนี่ยเรามีโอกาสที่จะมองว่าเออมันมีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นจริงนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังไว้วิธีแก้ ก็อาจจะต้องดูว่าดูให้ดีนะว่าเวลาอ่านหรือฟังใครเนี่ยว่าเฮ้ยคนเนี้ยจริงๆแล้วเขาเก่งด้านนี้นะ เรื่องที่เขากำลังพูดเรื่องนี้เรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ความเชี่ยวชาญของเขานะครับเราอาจจะแบบชั่งน้ำหนักให้ดีหน่อยว่าไม่ใช่ว่าเฮ้ยคนนี้ดูเก่งเหมือนเราแบบเออฟังแล้ว ดูเก่งไปทุกอย่างเงี้ยครับ อืม แล้วก็อันต่อมาเรื่องของ sunk cost fallacy หรือกับดักทุนจมนะครับอันนี้ผมชอบมากเลยตั้งแต่สมัยเรียนเนี่ยโผล่มาครั้งแรกแล้ว แบบโอ้โฮรู้สึกเชื่อมโยงได้เยอะมากนะครับ ต้นทุนจมเนี่ยเป็นกับดักที่ตะกี้ผมบอกว่าprospect theory เนี่ยทำให้คนขายหมูนะครับ sunk cost เนี่ยทำให้คนติดดอยครับ
อืม
สมมุติเวลาเราซื้ออะไรไปก็ตามนะครับอย่างยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยเคยซื้ออะไรไป20บาทเนี่ยเราจะจำว่า เราซื้อมา20บาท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 อยู่ในหัว ผ่านมา2-3เดือนเนี่ยมันลงไป50%เหลือ10บาทเนี่ย ไม่ค่อยอยากขายกันครับมักจะถือ
อืม
คือแต่เพราะว่าอะไร ไม่ใช่เพราะว่าเรามองว่ามันยังดีด้วยนะครับมองว่าเพราะในหัวเราเนี่ยยังจำอยู่ว่าเฮ้ยเราซื้อมา20บาทว่ะ มันเดี๋ยวมันน่าจะกลับไป20บาททั้งๆที่จริงๆมันเป็นต้นทุนที่ไม่เกี่ยวข้องกับราคาวันนี้แล้วนะครับเพราะว่า ราคาที่มันจะปรับไปในอนาคตเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ ปัจจัยในอนาคตจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่กลับไป20บาทอีกแล้วก็ได้แต่ว่า ในใจเราเนี่ยมันจะมีความรู้สึกติดกับเลขนั้นอยู่นะว่าแบบเฮ้ยก็เราเคยซื้อมาเท่านั้นเนี่ยมันอาจจะกลับไปตรงนั้นได้นะครับ
ครับอันนี้เห็นด้วยเลยนะครับคือ
อืม <clears throat>
จริงๆก็เจอหลายๆเคสที่แบบว่าพอติดดอยนะครับคุณทัศน์แล้ว fundamental ของหุ้นตัวนั้นน่ะมันเปลี่ยนไปแล้วแต่ว่าเราอะพยายามจะ
อืม
convince ว่าเดี๋ยวมันจะกลับไปได้
อืม
ทั้งๆแล้วบางทีไปถัวเพิ่มด้วยพอยิ่งถัวยิ่งติดนะครับเพราะว่า fundamental อะไรต่างๆบริษัทอาจจะไม่ได้ทำกำไรเท่าเดิมสภาวะการแข่งขันมันเปลี่ยนไปเนี่ยยิ่งทำให้เราติดดอยและขาดทุนมากขึ้นนะครับ
ใช่ อืม ใช่
อันนี้ก็เรียกว่าถ้าเกิดใครยังเป็นอยู่หรือว่า ยังไม่เป็นก็ remind ตัวเองอันนี้ก็ดีนะเป็นการวาง
ใช่ครับ
mindset ในการลงทุนที่ดีเหมือนกันนะครับ
ใช่จริงๆนอกเหนือจากเรื่องการลงทุนเนี่ยอย่างอื่นนะครับ Sunk Cost เนี่ยเกิดขึ้นกับชีวิตประจำวันตลอดครับถ้าแบบใครเคยสมมุติดูหนังมาครับแบบผ่านไปครึ่งชั่วโมงแบบ ไม่สนุกเลยว่ะแต่ว่ารู้สึกว่า แต่ดูมาแล้วครึ่งชั่วโมงนะ อยากดูต่อให้จบอะไรเงี้ยครับเออไหนๆก็ดูมาแล้วก็แบบดูให้จบจริงๆแบบ
อืม
ถ้ามันไม่สนุกเลยเนี่ยถ้าเราแต่มันครึ่งชั่วโมงที่เราจ่ายไปเนี่ยมันผ่านไปแล้วไงครับเราเอาคืนมาไม่ได้ถ้าเราเอาเลิกดูตอนเนี้ยเราไปหาไปทำอะไรอย่างอื่นที่มันสนุกกว่าเนี่ยมันอาจจะดีกว่าไหมอันนี้ก็พิจารณาครับก็เป็นเรื่องของว่าแบบทุนจมเนี่ยคือเหมือนกับน้ำมันหกไปแล้วแล้วมันเอากลับมาไม่ได้เนี่ยหรือแบบเนี่ยหุ้นที่มันเคยซื้อไปณตอนนั้นแต่ปัจจุบันปัจจัยมันเปลี่ยนไปมากทุกอย่างแล้วเนี่ยจริงๆมันอาจจะไม่ได้กลับไปตรงนั้นอีกแล้วแต่เราแค่ติดกับดักความคิดตัวเองอยู่นะครับ แล้วตะกี้คุณไบร์ทมีพูดถึงพอดีว่า เราแบบอยากจะเชื่อว่าเฮ้ยมันจะกลับไปเนี่ย
อืม
ข้อสุดท้ายพอดีเลยครับเรียกว่า confirmation bias หรือ แนวโน้มที่เราจะพยายามหาข้อมูลอะไรก็ตามอะที่ตรงกับความคิดเรา
อืม
สมมุติเราคิดว่าเนี่ยถืออยู่อะคิดว่ามันจะขึ้นอะเราก็อาจจะหาอ่านแต่บทวิเคราะห์ที่เชียร์ buy นะครับแล้วเราก็จะอ่านแล้วเราก็จะเชื่อพอเราไปเห็นคนที่พูดไม่เหมือนกันเนี่ย ไม่เก็บมาคิดเลยไม่เก็บเอามาเข้าสมองเลยแบบเฮ้ยมันคิดไม่เหมือนเราแบบปิดไม่อยากอ่านอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จริงๆก็เกิดขึ้นกับทุกคนได้นะครับก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่ายิ่งถ้าไปคุยกับคนที่ความคิดคล้ายๆกันด้วยเนี่ยแล้วยิ่งเกิดสิ่งที่เรียกว่า echo chamber ครับก็คือยิ่งคนคิดเหมือนกันมาอยู่ด้วยกันตลอดเนี่ยมันก็จะยิ่งแชร์แต่ความคิดที่มันเหมือนกันมันถ้าไอ้ความคิดนั้นมันผิดเนี่ยมันจะยิ่งผิดแบบกูไม่กลับมานะครับอันนี้ก็ระวังนะครับผมว่าทางแก้เนี่ย จริงๆดูเหมือนทำง่ายแต่ว่ายากนะครับก็คือให้ฟังหรืออ่าน คนที่มีความคิดตรงข้ามกับเราอยู่เรื่อยๆนะครับสมมุติเรา ชอบหุ้นตัวหนึ่งมากเลยเนี่ยแต่ว่าจริงๆควรจะลองฟังเหตุผลของคนที่ไม่ชอบบ้างนะครับว่ามันมีมุมมองอะไรที่เราพลาดไปหรือเปล่าเรามองไม่ครอบคลุมหรือเปล่าหรือเรามองอะไรไม่ดีมากๆเนี่ยลองไปดูคนที่เขาเชียร์บ้างครับว่า จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับก็แบบมองให้รอบด้านนะครับแล้วก็ระวังเรื่องแบบการเลือกฟังแต่ข้อมูลที่เราเห็นด้วยครับ
ก็อันนี้น่าสนใจนะครับผมว่าคือหลักหลักก็คือวิธีแก้ส่วนตัวคิดว่าต้องมองอะไรให้เป็นกลางนะมีความ
อืม
objectivity นะครับอย่าไป subjective แล้วก็ bias ไปทางใดทางหนึ่งนะครับถ้ายกตัวอย่างแบบคนที่ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นคนที่เก่งมากเลยนะคือดรนิเวศน์คือถ้าเกิด
อืม อาครับ
ฟังรายการอะไรต่างๆเนี่ยแกจะเป็นคนที่ skeptic มากๆกับทุกอย่างแต่การมองแบบนี้แหละก็คือเขาจะมองเหรียญสองด้านเสมอเวลาใครพูดดีเนี่ยเขาจะมองอีกฝั่งเสมอ
อืม ครับ อืม
อันเนี้ยก็เป็นอาจจะเป็น mindset อีกอันหนึ่งเหมือนกันที่อาจจะเก็บไปพัฒนาได้นะครับแล้วก็อาจจะพัฒนาในเรื่องของการลงทุนได้ด้วยนะครับ
ครับ อืมก็เป็นไป5ข้อนะครับก็อย่างที่1สรุปสั้นๆก็ลองคิดให้ช้าลงบ้างนะครับคิดด้วยหลักเหตุผลคิดด้วยช้าลงเอาข้อมูลอะไรที่มันจับต้องได้เนี่ยขึ้นมาเทียบให้มันดูชัดๆขึ้นบ้าง แล้วก็2ก็ ลองชั่งน้ำหนัก risk reward ให้มันดีดูนะครับว่าจริงๆแล้วเรากลัว เรากลัวด้านลบมากเกินไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าจิตวิทยาเรามักจะทำให้เราเป็นแบบนั้นนะครับ3ก็เวลาเห็นใครเก่งๆเนี่ย <coughs> ครับอย่าเชื่อทั้งหมดนะครับคนเก่งเก่งจริงแต่ไม่ได้แปลว่าเก่งทุกเรื่องนะครับก็ฟังในเรื่องที่ วิเคราะห์ต่อนะครับว่าเขาเก่งเรื่องนี้เรื่องนี้แล้วก็เรื่องไหนที่อาจจะไม่ใช่เรื่องที่เขาเก่งเนี่ยก็ชั่งน้ำหนักคิดดูดีๆครับ เรื่องต่อมาก็ทุนจมนะครับว่าอย่าไปติดกับดักว่าเราเคยซื้ออะไรที่มันราคา50บาทแล้ว มันจะต้องอยู่50หรือสูงกว่านั้นนะครับถ้าปัจจัยพื้นฐานมันเปลี่ยนไปแล้วภาพปัจจุบันแนวโน้มอนาคตมันเปลี่ยนไปแบบไม่กลับคืนมาเนี่ยก็อาจจะต้องคิดวิเคราะห์หาราคาใหม่ครับ แล้วก็สุดท้ายก็เวลาหาข้อมูลนะครับเวลารับฟังข้อมูลก็อย่าฟังแต่ด้านเดียวนะครับเหรียญมี2ด้านลองฟังด้านที่คนไม่เห็นด้วยกับเราบ้างนะครับก็จะได้คิดอย่างรอบคอบและเป็นกลางมากขึ้นครับ